โอ้ยเตะตรงนี้ดิเตะตรงนี้ทำไม
กาจะตกที่ล่ะ พี่ก็อย่าใจร้ายกับน้องหว่า น้องยังไม่เคยต่อยก็ค่อยๆสอนน้องดิ เออ เออกัน กันดีๆดิกันดีๆ กันดีๆเออกันแข็งๆเออเอาดูเตะเออ อย่าเตะคนที่แหละอย่าเตะเอาปะเตะเอานี่เป้าถือให้นี่
กันไว้ไหนสลับข้างไหน
ขวา
ไหนคะ
อ่าหนูเตะซ้ายเหรอ หนูเตะขาข้างไหน ทั้งสองเลย เออก็เลือกเอาแล้วแต่จะเตะขาไหนขาไหนก็ได้อ่ะพี่พิมพ์
แล้วข้างนี้มากกว่าแสดงว่า กันไว้ตรงนี้เอามือปิดปาก
อ่าฟังพี่เขาบอกสิ
ข้างนี้กันไว้นะไหนเตะข้างนี้กันไว้ มือข้างนี้กันข้างนี้ปล่อยไปเลยธรรมชาติ เตะมา เตะเตะมา
หนูให้น้องเขาต่อยแล้วค่อยโปกเข้าไปสิ ไม่ใช่หนูไปตบก่อนน้องต่อยน้องไม่ได้เร็วนี่ อืมตั้งไว้ให้เขาต่อย ตั้งไว้ให้เขาต่อย ตั้งไว้ให้น้องต่อยตั้งไว้ให้น้องต่อย เออเออ
อยู่ปอะไร
ปสอง
น้องอยู่สองปี
อืม ตั้งไว้ให้น้องต่อย เออ ฮะ
ใส่ให้ไหน